แล้วก็สีคลาสสิกมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีคลาสสิกอยู่แล้วเนาะเลือกนะคะสีนูดนะคะ ไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ได้โจทย์ได้ธีมเฉดสีไหนมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาเขาจัดงานแต่งแบบนี้เขาจะมีแบบว่าใส่ใส่แบบเฉดสีมาให้เลยนะ ว่าแบบว่าอ่าเป็นเฉดสีไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ได้เลยส่งส่งตรงนั้นมาให้ดูก็ได้นะ ส่งตรงการ์ดนะคะแล้วก็ถ่ายถ่ายตรงเฉพาะที่เป็นเฉดสีมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนุ่มช่วยดูให้นะคะ เวลานุ่มส่งผ้าให้เลือกนุ่มจะได้ส่งเฉดไปถูก คุณลูกค้าก็จะได้แบบเลือกเฉดสีที่ถูกต้องนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้ คุณลูกค้าบอกว่ารับสีนูดสองผืน รับสีนูดสองผืนเก้าร้อยแปดสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตให้ดูให้ชมสีชมพูก่อนวันนี้มีครบเลย วันนี้มีครบทุกเฉดสีเลยค่ะ วันนี้มีครบทุกเฉดสีเลยค่ะ โอเค เรามาดูมาชมกันเลยนะคะ ว่าคุณลูกค้านะคะ ชอบเฉดสีไหนเพิ่มเติม นอกเหนือจากสีชมพูนูดผืนนี้เซตนี้ที่คุณพี่ชวันรัตน์คุณลูกค้าอยู่อำเภอบ้านโป่งค่ะ จังหวัดราชบุรีเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามา วันนี้นะคะ เรายังมีนะคะ สีชมพูนะคะ อีกหลากหลายเฉดสีเลย สีชมพูกะปิ เซตนี้สีชมพูกะปิค่ะ สีชมพูสวยสดใสแบบนี้สีชมพูนะคะ สีชมพูกลีบบัวค่ะ สีชมพูเข้มที่สุดเรียกว่าสีชมพูบานเย็นค่ะ ผืนนี้นะคะ สีชมพูคลาสสิกอีกหนึ่งเฉดเรียกว่าสีชมพูบัวหลวงค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีชมพูบัวหลวงนะคะ จะเป็นเสื้อที่อยู่ทางด้านหลังนะคะ จะเป็นสีชมพูบัวหลวงค่ะ แล้วผืนนี้คุณลูกค้าค่ะจะเป็นสีชมพูที่มีความสวยสดใส เรียกว่าสีชมพูพาสเทล คุณลูกค้าจะรับเฉดสีไหน คุณลูกค้าจะรับผืนไหน แจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีชมพูพาสเทล สีชมพูพาสเทล สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขารับ หนึ่ง ชิ้นรับ หนึ่ง ผืนวันนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย รวมไปถึงของขวัญของฝากกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรีด้วย รับ หนึ่ง ผืน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท นุ่มมีกระเป๋าแถมให้ด้วย แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ บอกว่ารับเป็นชุดเนาะ รับ สอง ชิ้นได้เลยจะนำไปตัดชุด รับ สอง ชิ้นได้เลยจะนำไปตัดชุดค่ะ